ผู้หญิงรักจริงใจจะปฏิบัติกับคุณแบบนี้ ข้อ 1 รักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ผู้หญิงที่รักจริงใจนะคะ ถ้าเธอมีแฟนเนี่ย เธอจะซื่อสัตย์กับแฟนมากๆเลยนะคะ เธอจะรักเดียวใจเดียวต่อให้มีผู้ชายนะคะ เข้ามาจีบเธออยากทำความรู้จักกับเธอ แต่เธอก็จะ say no นะคะ และเธอจะขี้หึงขี้หวงคุณนะคะ เพราะผู้หญิงถ้ารักใครจากใจจริงแล้วเนี่ย เธอจะหึงเล็กๆนะคะ การหึงเนี่ยแปลว่าผู้หญิงรักนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงไม่หึงเนี่ยแปลว่าผู้หญิงเนี่ยไม่รักนั่นเอง ดังนั้นหนุ่มๆเนี่ยต้องเข้าใจนะคะ ผู้หญิงที่รักคุณเนี่ยต้องมีอาการหึงหวงคุณบ้างแหละ เพราะเธอไม่อยากให้คุณเนี่ยไปมองผู้หญิงอื่นใช่ไหมคะ เธอไม่อยากให้คุณเนี่ยไปเจาะแจ๊ะกับผู้หญิงอื่น ดังนั้นแล้วหนุ่มๆเนี่ยชอบถามครูนุชว่า เอ้ยครูครับผู้หญิงที่รักจริงใจเนี่ยเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้แหละ ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว ขี้หึงขี้หวงนั่นเองค่ะ ข้อ 2 คุณโทรหาเธอเธอจะรีบรับสายโดยทันที ไม่ใช่ว่าเธอไม่มีการมีงานอะไรนะคะ หรือว่าไม่มีอะไรทำเหรอถึงรีบรับสายคุณแต่การที่ผู้หญิงเนี่ยรีบรับสายคุณเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขาอยากพูดกับคุณนั่นเอง เขาดีใจที่คุณโทรหาเขาถึงรีบรับสาย คุณเป็นผู้ชายคนเดียวที่เธอรอคอยนะคะ เธอรอคอย โทรศัพท์จากคุณ เธอรอคอยข้อความจากคุณ การที่ผู้หญิงเนี่ยรีบรับสายแปลว่าผู้หญิงคนนี้จริงใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคุณคนเดียว แต่ผู้หญิงที่คุณโทรไปแบบหลายๆสายก็ไม่โทรกลับ หายไปหลายๆวันก็ไม่โทรกลับ ผู้หญิงแบบนี้นะคะ มีลับลมคมใน มี ผู้ชายหลายๆคนสลับรางสร้างรักอะไรแบบนี้ ดังนั้นหนุ่มๆรู้ได้เลยนะคะ ผู้หญิงรีบรับสายแปลว่าผู้หญิงรักจริงใจค่ะ ข้อ 3 จู้จี้จุกจิกกับแฟน เวลาที่ผู้หญิงมีแฟนนะคะ ถ้าเธอมีอาการจู้จี้จุกจิกกับคุณ นู่นนี่นั่น ใส่เสื้อตัวนี้สิ กินอาหารแบบนี้สิ ไปออกกำลังกายสิ ขับรถ อย่าขับเร็วนะ อะไรแบบนี้ เธอจู้จี้หมายความว่า เธอให้ความสำคัญกับคุณนั่นเองนะคะ เธอเอาใจใส่คุณ เธอเห็นคุณเนี่ยเป็นแฟน เธอเห็นคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญ เธอถึงจู้จี้ขี้บ่นนะคะ นี่เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่บอกว่าแฟนสาวคุณเนี่ยรักและจริงใจกับคุณมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ผู้หญิงหยุดจู้จี้ หยุดขี้บ่น หยุดเอาใจใส่ แปลว่าเธอหมดใจจากคุณแล้ว ดังนั้นแล้ว ถ้าผู้หญิงยังจู้จี้ขี้บ่นกับคุณเนี่ย แปลว่าเธอยังรักคุณค่ะ ข้อ 4 ปากร้ายแต่ใจดีมีเมตตา ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนนะคะ แล้วแฟนคุณเนี่ยเป็นคนที่ปากร้ายมากๆเลย แต่เธอเป็นคนที่โอบอ้อมอารี เธอเป็นคนที่มีเมตตา เวลาที่เธอเห็นหมาข้างถนนใช่ไหมคะ เธอก็ให้อาหารหมา เธอเห็นคนที่แบบว่าไม่มีตังค์ใช่ไหมคะ คนจรจัด เธอก็ช่วยเหลือ แต่เป็นคนที่ปากร้ายมากๆ แต่จิตใจข้างในของเธอเนี่ยดีมากๆเลย โอบอ้อมอารี เธออาจจะเป็นคนพูดแบบว่า ไม่หวานนะคะ พูดตรงๆ พูดแบบโผงผาง แต่ใจเธอเนี่ยรักคุณมากๆเลย เวลาที่คุณมีปัญหาอะไรเนี่ย เธอช่วยเหลือคุณจากใจจริง ช่วยเหลือคุณด้วยความรัก นี่คือผู้หญิงที่รักคุณจริงๆ แล้วก็รักจากใจ แต่ผู้หญิงที่ปากหวานก้นเปรี้ยวพูดนู่นนี่นั่น อ้อนคุณสารพัดเพื่อที่จะอยากได้บางสิ่งบางอย่าง แปลว่าผู้หญิงแบบนี้ไม่รักจริงใจนั่นเอง เพราะเธอปากหวาน เพราะเธอต้องการผลประโยชน์จากคุณนั่นเอง แต่ผู้หญิงที่พูดตรง พูดโผงผาง พูดแบบปากร้ายโมโหอะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ เธออยู่ที่นั่นเสมอ นี่คือผู้หญิงที่รักจริงใจค่ะ ข้อ 5 ขี้สงสารอบอ้อมอารี ผู้หญิงที่ขี้สงสารอบอ้อมอารีนะคะ แปลว่าจิตใจเธอเนี่ยดีมากๆเลย เธอเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เธออบอ้อมอารี เวลาที่เธอเนี่ยไปเจอเพื่อนคุณใช่ไหมคะ เธอก็แบบว่าคอยแบ่งปันน้ำใจ คอยช่วยเหลือเพื่อนคุณ แบ่งอาหารให้กิน แบ่งขนมให้กินอะไรแบบนี้นะคะ ผู้หญิงที่ขี้สงสารอบอ้อมอารีเนี่ย แปลว่าใจของเธอเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ เธอเป็นคนที่คิดบวก เธอเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนั่นเอง ให้หนุ่มๆเนี่ยลองมองกลับไปนะคะว่าแฟนของคุณเนี่ยมีจิตใจอบอ้อมอารีหรือเปล่า ถ้ามีก็แปลว่าเธอเป็นคนที่รักจริงใจนั่นเอง และนี่ก็คือ 5 ข้อนะคะ ที่จะบอกหนุ่มๆได้ว่าแฟนสาวของคุณรักจริงใจหรือเปล่า เพราะมีคอมเมนต์หรือว่า inbox เข้ามาถามครูนุชมากมายว่าผู้หญิงที่รักจริงใจเนี่ยดูยังไงได้ยังไงครับครู วันนี้ครูนุชมีคำตอบแล้วนะคะ และก็ลองเช็คดูคอมเมนต์มาเล่าให้ครูนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ